แล้วเราจะได้ทำอะไรกันบ้างคะ
อ่าวิธีการง่ายๆการเล่นฐานนี้นะครับ ก็คือให้น้องๆจดจำครับข้อมูลต่างๆของสถานที่สำคัญ หรือว่า เอกลักษณ์ต่างๆของประเทศทุกประเทศในอาเซียนทุกประเทศเลยครับ
แบบนี้นี่เองจริงๆอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็นด้านข้อมูลพื้นฐานที่อาจจะได้เรียนมาแล้วอยู่ในโรงเรียนมัธยมหรือว่าโรงเรียนประถมนะคะน้องๆในวิชาอาเซียนศึกษานั่นเองแต่ว่าอันนี้เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นข้อมูลที่ลึกซึ้งลงไปอีกแต่บอกเลยว่าครบค่ะเพราะว่าครบทั้งสิบประเทศจริงๆอย่างอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปตกหลุมรักชาวต่างชาติที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันนี่เรามีคำบอกรักนะคะแบบฉันรักเธอในภาษาต่างๆอย่างสปป.ลาวนะคะวันนี้ภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกันแล้วก็มาจากประเทศลาวนั่นเองนะคะชื่อผ้าพันคอแดงนั่นเองเราอาจจะพูดว่าคอยฮักเจ้าอ่าอย่างนี้นะสำเนียงพอได้นะคะใช่เลยนะจริงๆอีกยังมีอีกหลายภาษานะคะให้ได้ลองมาศึกษากันน่าสนุกเลยทีเดียวละค่ะแต่บอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เราได้ฟังการเสวนาจากคุณฮิโระ ซาโนะกันไปแล้วนะคะหลายคนก็อาจจะเป็นแฟนคลับของรายการอาเซียนโฟกัสนะคะแต่ต่อไปเนี่ยเราจะเป็นการแสดงดนตรีจากวงดนตรีสีหยด ในหัวข้อของสนทนาประสานเสียงสำเนียงอาเซียนนะคะบอกเลยนะคะว่าการแสดงนี้เนี่ยนักดนตรีแล้วก็ทางอาจารย์เนี่ยได้มีประสบการณ์ไปสัมผัส ประสบการณ์จริงจากประเทศต่างๆนะคะแล้วก็เป็นชนคนต่างๆนะคะในหมู่เกาะอย่างเช่นบางทีได้ขึ้นดอยได้ไปพบกับคนม้งคนรีซอร์นะคะหรือว่าชาวไทยใหญ่นั่นเองแหมบอกเลยว่าวันนี้เขาจะเล่าเรื่องราวผ่านเสียงดนตรีผ่านอาเซียนยังไงน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะอดใจรอกันอีกสักครู่เดียวนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเราเนี่ยก็จะมีภาพยนตร์ในช่วงอาเซียนกลางแปลงนั่นก็คือเรื่องผ้าพันคอแดงนะคะเป็นภาพยนตร์จากประเทศสปป.ลาวนั่นเองแต่จริงๆเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นการกำกับจากผู้กำกับคนไทยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยผู้กำกับคนนี้ก็จะได้มาพูดคุยกับเราในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะอ๋ออดใจรอกันอีกนิดเดียวนะคะใครที่ได้ยินเสียงนี้ลองมาที่ลานสานฝันกันเลยนะคะเนี่ยอยากจะให้ได้รับชม เอ็ม วี กันสักนิดหนึ่งเรามาดูมุมมอง สิบ ประเทศอาเซียนนะคะว่าเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างกับ เอ็ม วี ตัวนี้ค่ะอาเซียน Rise ขอเชิญชมกันได้เลยค่ะ
There is a voice within my mind, singing the songs of distant times, speaking the thoughts from lost horizons. Music and words that must be signs, shaping the facets that define how we have come to be the present.
descendants. Oh, though we're from ten different lands, bound by shores of common sand, sing it out as one, let's stand. The world is in our hands, no matter where we're from. If we could sing one song, dreams that are yours and mine, they will be realized. Trusting the love we feel, trusting the love that's real. Children unite, people of ASEAN, rise. Chapters unfolding from the past, speaking of wisdom to my heart. Lessons to learn from our ancestors. Pushing horizons, stepping in faith, our differences we will embrace. Shaping as one, a common future. A future. Oh, though we're from ten different lands, bound by shores of common sand, sing it out as one, let's stand. The world is in our hands, no matter where we're from. If we could sing one song, dreams that are yours and mine, they will be realized. Trust in the love we feel, trust in the love that's real. Children unite, people of ASEAN,
โอเคค่ะ
rise. No matter where we're from, if we could sing one song, dreams that are yours and mine, they will be realized. Trust in the love we feel, trust in the love that's real. Children unite, people of ASEAN, rise. Trust in the love we feel, trust in the love That's real. Children unite, people of ASEAN, rise.
และนี่ก็คือ เอ็ม วี ASEAN Rise นั่นเองนะคะ แหมเมื่อกี้ได้ฟังเพลงเพราะๆพร้อมกับมุมมอง สิบ ประเทศอาเซียนเลย แต่ตอนนี้นะคะ การแสดงดีๆของเรามาถึงแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เชื่อว่าทุกท่านก็พร้อมแล้ว งั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงดนตรีจากวงสีหยด สนทนาประสานเสียงสำเนียงอาเซียนได้เลยค่ะ
โอ้ดวงจำปา เวลาส้มดอก คิดถึงบ้านสอง มองเห็นหัวใจ เฮานึกขึ้นได้ในกลิ่นเจ้าหอม เห็นสวนดอกไม้ บิดาปลูกไว้ ตั้งแต่ใดมา เห็นเธอยังช่วยเจ้าช่วยบรรเทาให้หายโศกา โอ้ดวงจำปา คู่เคียงเฮามาแต่ยามน้อยเอ่ย โอ้ดวงจำปา ติดพันหัวใจ เป็นตาหักใคร แพงไว้เสยสมยามเหงา เฮาดม เอ่ยจำปาหอม เมื่อดมกลิ่นเจ้าปานพบเพื่อนเก่าที่ได้พรากจากไป เจ้าเป็นดอกไม้ที่งามวิไล ตั้งแต่ใดมา โอ้ดวงจำปา มาลาคนหัก ของเฮียนี่เอ่ย กลิ่นเจ้าสำคัญติดพันหัวใจ เป็นตาหักใคร แทงไว้เสยทรงยามเหงาเฮาดมเอ้ยจำปาหอม เมื่อดมกลิ่น